สวัสดีครับ ผมอุดร โอซีเบต้า หนึ่งในทีมงาน 700 Plakad Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับ วันนี้นำ Red Copper Gold นะครับ ขนาด 1.4 ค่อนเป็น 1.5 ปลาหนุ่มๆเลยนะครับ ปลาตัวนี้พิเศษนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูที่ตะเกียบเป็นแผ่นใหญ่นะครับ ชายน้ำตัดตรงหางกลางตึง กระโดงเต็มโตมากครับ ผมเปิดให้ที่ 100 บาท บิดเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ มีค่าจัดส่งเพียง 80 บาท หากเพื่อนๆแชร์ไปที่หน้า Facebook เป็นแบบสาธารณะ ผมจัดหาตัวเมียคอกเดียวกันแถมให้ไปทำเป็นจำนวนเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับ ที่ร่วมประมูลปลากับอุดรโอซีเบต้าในครั้งนี้ โชคดีครับ สวัสดี